สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผัวช็อกเมียชิงทอง ผัวช็อกเมียชิงทอง เอาไปขายซื้อมือถือใหม่ ไม่ทันข้ามวัน ตำรวจบุกบ้านจับ ไม่ทันข้ามวัน ตำรวจลาดยาวตามไปถึงบ้าน จับสาว ยี่สิบเจ็ด วิ่งราวร้านทอง ขี่จักรยานยนต์หนีเอาไปขายซื้อมือถือสองเครื่อง ผัวรู้เรื่องช็อก ชี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่เมียป่วยซึมเศร้า วันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ รับแจ้งเหตุคนร้าย ชิงสร้อยคอทองคำ ร้านห้างทองเยาวราช สาขา ศาลเจ้าไก่ต่อ ตำบล ศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ จึงแจ้งกำลังสายตรวจ และฝ่ายสืบสวนรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบเจ้าของร้านระบุคนร้ายเป็นหญิง เข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท แล้วทำทีคล้องคอลองก่อน ชี้ขอดูอีกเส้น จังหวะที่หันไปหยิบก็หนีออกร้านไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจสอบวงจรปิด พบคนร้าย ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำทะเบียน หนึ่งกไก่ผอพึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นครสวรรค์มาก่อเหตุ เมื่อตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองแล้ว ตามไปจับนางสาวอัญญลินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่บ้านพัก ตำบลวังซ่าน อำเภอแม่วง พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือสองเครื่องที่ซื้อมาใหม่เงินสด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สอบสวนสารภาพ นำทองไปขายได้เงินมา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท แล้วนำไปซื้อโทรศัพท์ก่อนกลับบ้านพัก ขณะที่สามีให้การ มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ฐานะความเป็นอยู่ปานกลาง ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ภรรยามีอาการป่วยซึมเศร้า ต้องกินยารักษาอาการอยู่ตลอดวัน ยังตกใจมาก เมื่อรู้ว่าภรรยาไปวิ่งราวทองที่ร้านทอง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา พร้อมสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ